สวัสดีค่ะ ช่องอัจฉราชาแนลนะคะ วันนี้อัจฉราจะมารีวิวเสื้อนะคะ เสื้อผ้าไหมเนาะเป็นเสื้อผ้าไหมเข้ารูปนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าเสื้อผ้าไหมตัวนี้นะพิเศษตรงที่ ปักนะคะ ลายปักเนาะปักเลื่อมนะคะ ก็จะมีแบบปักเป็นป้องนะคะ ป้องเล็กๆนะ ปักตรงรอบคอเลยนะคะ กระจายกระจายนะคะ แล้วก็ตรงเกล็ดด้วยเนาะตรงเกล็ดก็จะปักด้วยนะคะ ปักเกล็ดลงมาอย่างนี้นะคะ ลงมาถึงชายเลยเนาะ นะคะอัจฉราก็มาให้ดูนะเผื่อเพื่อนๆอยากได้แบบนี้นะคะทำให้ดูหรูแล้วก็ไม่แก่ด้วยนะคะ เป็นคอสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีลิ้นเนาะ ลายปักนะคะ ลายปักนะคะ ลายปักเขาจะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีแบบว่าระยิบระยับปักป้องทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ ทุกคนนะคะ ผ้าไหมเนาะผ้าไหมนะคะสองตะกร้อนะคะ ก็จะเป็นคอสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมนะ แล้วก็มีลิ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นะมารีวิวให้ดูนะคะ สอยนะคะ สอย ป้องนะคะ สอยป้องเนาะสอยเลื่อมนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเลื่อมนะนี้ปักไปได้เกือบหมดแล้วนะคะ เหลือนิดเดียวนะ เหลือแต่ตรงชายนี่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวอัจฉราจะมาทำให้ดูเนาะว่าเพื่อนๆ เวลาปักเนี่ยต้องใส่ไปทีละเม็ดนะคะ ใส่ไปทีละเม็ดนะคะ เม็ดน้อยๆนี่นะคะ ใส่ทีละเม็ดเนาะก็สอยเข้าไป ตามชายตามเส้นตะเข็บตรงนี้เลยนะคะ จะจิ้มลงไปเนาะแล้วก็สะกิดขึ้นมานิดนึงนะคะเนี่ย สะกิดเข้าไปนะคะ แล้วก็ ใส่ลูกปัดเนาะใส่ลูกปัดหรือว่าใส่ป้องอ้อยนะคะเขาเรียกป้องอ้อยเนาะน้อยๆนี่นะคะ ก็ใส่ไปทีละเม็ดนะคะสอยไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยค่ะ กะระยะให้พอดีนะคะ ให้ระยะพอดีเนาะ นี่นะคะจะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ สวยให้เสร็จนะคะ นี่นะคะ ตามเส้นเกล็ดเสื้อเนาะคัดทรงนะ ตรงคัดทรงหน้าอกนี่นะคะ ก็จะนี่ตรงนี้อัชราปักนานแล้วเนาะ ปักก็เกือบหมดแล้วนะคะ ครบแล้วนะ ก็เราก็เหลือแต่เส้นเกล็ดนะคะ เส้นคัดทรงนะคะ เราปักเพิ่มนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ